สวัสดีค่ะ พบกับพี่แป๋วและไชยบัญดิษฐ์ฟาร์มบางแก้ว ฟาร์มที่เลี้ยงสุนัขพันธุ์บางแก้วเกรดประกวดในจังหวัดสงขลา วันนี้พี่แป๋วก็จะให้เพื่อนๆนะคะ มาชมความน่ารักน่ารักของน้องหมาบางแก้ว กันนะคะ วันนี้เราจะมาดูนะว่าเผื่อว่าใครที่ชอบน้องเอาไปเลี้ยงนะคะ ก็สามารถนะคะเลือกพิจารณาได้ว่าน้องหมาเวลาเราเลือกไปเลี้ยงนะคะจะเป็นยังไง มีวิธีการเลือกยังไงนะคะ เรามาดูน้องหมากันเลยค่ะ น้องหมาพันธุ์บางแก้วนะคะ เขาก็จะมีลักษณะโดดเด่นนะคะ เป็นพันธุ์บางแก้วสายประกวด จะมีลักษณะโดดเด่นก็คือ ขนเขาเนี่ยค่ะ จะฟู เรามาดูความฟูของเขานะคะ ขนฟูนะคะ แล้วหูเขาจะตั้งนะคะ แต่ตอนนี้น้องยังเด็กอยู่นะ หูเขายังไม่ตั้งนะคะ ขนฟู หูตั้ง แล้วก็หางเขาเนี่ยค่ะ จะเป็นพวงนะคะ ขนฟู หูตั้ง แล้วหางเขาจะเป็นพวงนะคะ แล้วก็ mark ตัวเขาเนี่ยจะเต็มนะคะ ไอ้ที่เป็นลายแบบนี้ค่ะ ภาษาสุนัขเขาเรียกว่า mark ตัวนะคะ นะคะ อันนี้ mark ตัว นะคะ นี่คือวิธีการเลือกเนาะนะคะ แล้วก็นี่คือ mark ตัวนะ ขนเขาจะฟู หูเขาเนี่ยจะตั้งนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ตั้งยังเด็กอยู่นะคะ แล้ววันนี้พี่แป๋วก็จะมาแนะนำน้องๆให้เพื่อนๆรู้จักนะคะ อันนี้ก็คือน้องเฌอบัว นะคะ น้องเฌอบัวน่ารักไหมคะ เป็นสุนัขเพศเมียนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือ น้อง ตัวนี้ค่ะ น้องชื่อว่าน้องเปเล่นะคะ เป็นสุนัขตัวผู้ น่ารักไหมอุ้ยอุ้ย แล้วก็ตัวนี้ชื่อว่า อันนี้โตขึ้นมาหน่อยนึง ชื่อว่าน้อง อะไรนะ <laughs> ชื่อว่าน้อง พระเอก ก็คือหล่อเหลาเอาการก็เลยชื่อว่าน้องพระเอกนะคะ เขาก็จะฟูมากเลยค่ะ ดูลักษณะของเขานะคะ ก็มีความน่ารักมากเลย นี่ไง นะคะ เห็นไหมนอนลูกนอนนอน สั่งให้นอนก็นอนนะคะ เขาจะว่านอนสอนง่ายมากเลยค่ะอ้าวนอน พระเอกนอน พระเอกดูกล้องหน่อย เฌอบัว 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 นะคะ เห็นไหมเขาจะน่ารักมากเลยขี้เล่นเลย เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆก็สามารถนะคะ ทักเข้ามาทักพี่แป๋วเพื่อมาสอบถามได้ ตอนนี้พี่แป๋วมีลูกสุนัขมาเสิร์ฟเพื่อนๆเยอะมากเลยค่ะ ถ้าใครสนใจจะสอบถามข้อมูลนะคะ ทักมาที่ใต้โพสต์พี่แป๋วหรือ inbox มาที่กรชภาฟาร์มบางแก้ว หรือมาเยี่ยมชมฟาร์มของเราและมาชมความน่ารักน่ารักของน้องๆของเด็กๆ ตัวเป็นๆกันได้เลยค่ะ ฟาร์มของพี่แป๋วอยู่ที่ ใกล้สนามบินหาดใหญ่นะคะ สามารถ Google Map มาได้เลยนะคะ พี่แป๋วยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ สำหรับวันนี้พี่แป๋วแล้วก็ พระเอกเปเล่และเฌอบัวขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน รอติดตามตอนต่อไปของพี่แป๋วนะคะว่าจะมานำเสนอน้องๆชื่ออะไรกันบ้างนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่แป๋วด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว พร้อมนะ โอ๊ยโอ๊ย อ้วนไอ้ตัวอ้วน